เรามีผัวเนาะ
โอ้
ผัวเพิ่นเซียนหาบัดเมียไปหาบ่เห็นไข่มดแดง
โดย โดย
เข้าใจแล้วบัดนี้
แต่ว่าหากเจ้าเคยขายอยู่ไข่หมูแดงหากแต่ว่าผัวไปหา
เคย มีแต่ผัว
ผัวเป็นคนหาเมียเป็นคนขายนั่นเขา
อืม
โดยยามเฮ็ดก็คือกัน
ว่าว่าคู่สร้างคู่สมแหล้วเนาะช่วยกันทำ
ยามเฮ็ดก็มีแต่
นี่แหละ
มาหากิน
ผัว
เราเป็นคนขาย
ปาโต อ่าเปิดภาพมามานี่พี่น้องเอ้ยยังอยู่หมองเก่าหมองเดิม อยู่เฮือนสาวอ้วนเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะมื้อนี้ก็เข้ามาหาเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยอืมอ่าสบายดีเด้อยังหามาดิดน้ำมานี่เอาแพ้วลูกซะ
เด้
เอาลูกผู้น้อยไหนบ่แม่นผู้นี้บ่
บ่เอื้อยตัวน่ะ
เออ
ลูกเจ้าจักคนน่ะ
ลูกสอง
โอ้ลูกสองก็ยังงามคือเก่าเนาะ
เอาคือกันแท้วะ
เอามานั่งหุ่นน่ะ
เอาส่วน
คือกับไผ
แขวดแล้วบ่หุ่นน่ะ
เอื้อยเอื้อยตัวน่ะอยู่น้ำแม่น้องมาอยู่กระท่อมพุทธ
เอ้า
เพื่อนเราอยู่กระท่อมเด้ใกล้เด้
อืม จะออกเฮือน
มีของฝากว่าให้สาวแก้ว
ให้รับนี่ไม่ก็
ก็ปาดน้ำอ่านพอข้ากินนี่มาค่ะลูกจะอ้วนสองคนบ่ลูกเจ้า
เออขอบใจ สาม
ตามโอ
โดย
อันผู้นั้นกับผู้นั้นบ่ลูกเจ้าน่ะ
โดยบ่ผู้น้อยอยู่นี่กับผู้อยู่ผู้หญิงอยู่พุทธ
บ่ผู้หญิง
อืม
เปิดเพลงเนาะสิบ่เข้าบ่สักแก้ว
อืม
จะฮักพังนำกันได้เข้ากันเนาะ
เขาบ่เขาก็ม่วนนำกัน
ม่วนนำกันเด้
โดย
ม่วนนำกันเด้
คือสิเข้าอยู่เนาะแต่คันหูเขายังฟังบ่จักบ่ทุกข้อ
อืม แม่น โอ้บ่ได้แต่เพิ่นน่ะออกเฮือน
โดย
ผู้ที่มามื้อนั้นน่ะอยู่นำแม่บ่
โดย อยู่นำแม่
โอ้คือกันว่ะ
โดย
ขนาดผู้ชายก็ยังคือกัน
แม่น
ผู้นั้นบ่ผัวสะอ้วน
โดย
โอ้
เพิ่นมาแล้วแต่เฮ็ดเวียกแต่ก่อนเพิ่นไปตัดอ้อย
โดย
แม่นข้อยละว่า เอ้า คิดว่า อ้าวใช้ลูกน้อยเลาว่าสิท้วงอยู่ใด
โดย
ผู้เอื้อย
เอื้อยนะ
อื
นี่น้อง
ม
แสดงว่าเอื้อยกับน้องส่ำกันแล้วก็สูสีกันเนาะเบิ่งทรง
โดย
ส่ำกันได้เนาะสุอ้วนเนาะ
โดย
เจ้าจักปีซะเจ้าน่ะ
สาวห้า
อืม
ลูกหล้าบ่
บ่
บ่
มีน้องอีก
มีอีก มีน้องอีกสามคน
ทั้งเบิดจักคนพี่น้องน่ะ
หลายแล้วเอื้อยน้องน่ะแปดคน
ลูกแม่เดียวกันนะ
เก้าคน
โดย
ป๊าดโธ่
ลูกหลานสิบ่นับเลย
สาวปลาย
อุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่แม่สามแม่สี่เนาะ
โดย
เออแม่สามแม่สี่พี่น้องเอ้ยอืมหาตังค์ก่อนเด้อข้อย
ฮ้านหยังสานี่สาวอ้วน
หั่นไว้ถ้วยบ่วง
โอ้ยังบ่แล้วเนาะ
โดย
พู้นแหละไปหาผ้าไหมซับใส่
หมอ คือสิบ่ยากดอกหมอเนาะ
โดย
ตอกตะปูเทต้นคามก็หอยเฉยเลย
คักเนาะต้นมะขามก็เป็นใจ ตอกตะปูใส่ไว้ห้อยบ่วงห้อยหั้นห้อยนี่ปลาแดกแป้งนัวเนาะบ่ต้อง
โดย โดย
หอยบวงอะไรหอยหมอ
เออ เหมาะเจาะเลยแหล้วนี่เฮ็ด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 ร้านบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่
อา
เลยแต่ว่าสิเฮ็ดห้างใช่ไหม
แม่น
มีต้นขามให้ห้อยพอดี
มื้อนี้คือบ่เห็นกองไฟมื้อนี้
พูนก็ไปดังเพิ่นน่ะ
ไปจุอยู่พู้นบ่บัดนี้
โดย
มันลมบ่
เออ เฮ็ดอันว่า
เพิ่น เบาอันนั้นเบาต้าเพิ่นให้เฮ็ดเตาเด้
อืมขุดเตาดินน่ะเนาะ
อื ม
โดย
อันนั้นแหล้วข้อยเว้าอยู่ข้อยว่าขุดเอาเด้อว่ะมันจั่งลมบ่พัด จั่งสำบายเนาะแต่ว่าชื่อสิได้เมื่อวานนี้บัดร้อน
โดย
ปึ๊บมามื้อนี้บัดลมหวยหวยมา
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ
หนาวเนาะ
อืมถ้าว่ามันอากาศส่ำนี้ก็บ่ได้อยู่เรือนแล้วเนาะ
แม่น
คันว่าหนาวกว่านี้ก็ฮ้วย
น่ะ
เว้าบ่ได้เดะเนาะ อืม
หัวสาวอ้วนคือเสียคนอารมณ์ดีเนาะเฮ็ดหน้ายิ้มเปิ้นเปิ้นคือสิร้ายบ่เป็น
ยิ้มตลอดว่ะ
คือสิร้ายบ่เป็นนะเบิ่งเบิ่งทรงนี่
แต่สะอ้วนเลายังหายบ่เป็นคือกัน
เออเนาะ
ยิ้มตลอดเลาอะ
เลย
มีผู้ใดว่าผิดใจแล้วเนาะมีผู้ใดว่าผิดเบิ่งกว่า
เลย เลย
เออข้อยว่าสิถามแมงแคงบ่ได้บ่มื้อนี้
บ่ได้
อ๋อแมงแคง
บ่ได้
เพิ่นบ่ได้ไปก้านโดย
ข้อบ่
อืมเรือนยายนั่นเด้ซะ
เพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นไปเฮ็ดกองบุญนำแม่ย่าเพิ่น
อืม
อืมเออแต่เก่าเราได้แมงแคงข้อบ่
โดย
แม่นมื้อนั้นเนาะสะอ้วน
โดย
หามาขายบ่สาวอ้วน
โดยเพิ่นหามา
โตเท่าใดอะน่ะ
ตัวละพัน
โอ
ก็เพิ่นได้ซื้อ
้
ก็ซื้อเทื่อหนึ่งแล้ว
อืม
วันนี้เพิ่นว่าว่ามื้ออื่นมาเอาเด้อเพิ่นว่าเนาะ
ได้ ได้จักร้อยอะแต่ละเทื่อ
บ่ฮอดร้อยห้าสิบ
โอ
หกสิบ้
ไปเอาไสแมงแคงสิอึดแท้เนาะแมงแคงหยังกะ
มันแข็งใบไม้ยังบ่บ่งเด้ ถ้าใบไม้ป่งก็สิได้
ถ้าว่ายามใบไม้โป่งนี่หลายบ่แมงแคงทางบ้านเจ้าอะ
หลาย
โอ้
อืม
หลายเนาะ
ได้อยู่คืนละร้อย
โอ้
ว้าว
มันกกขวดบ่อะ
ร้อยปลายคัน
ควรเติบเลยเนาะ
กกมักข้อ
เอ
กกคอ
อกกหมักข้อโธ่
เลย
ร้อยตัว
มื้อนี้บ่เว้าเลยเนาะ
แซ่บเบิดเลยหัวมืออืมขึ้นเอา
อืมต้องต้องขึ้นเอาบ่หรือจั่งใดน่ะ
เอาก็ตองก็ตอกเอา
มันบ่ บ่เหี่ยวใส่ตารู้สึกบ่ว่าแมงแคงนี่
เหนียวหั้นแหละ
เพราะว่าถ้าเราแบบถ้าว่าสมมุติว่าต้นไม้มีแมงแคงนี่เราผ่านพื้นร่มมันซื่อๆก็คือว่าเหี่ยวแสบตา
โดยเหนียวคือกัน
ต้องใส่แว่นแหน่เนาะ
บ่ได้ใส่เลย
อืมคน
ไปนี่ก็ไป
ทนอีเนาะ
คนทนขนาดใด
กลางคืนสิไปใส่เนาะ
โดย
ไปกลางคืนบ่ไปใส่มันคืน
ต้องไปกะคนที่ว่าไปก้านแมงแคงนี่เก่งขนาด
แม่นบางคนนี่ก็เปื่อยสะอ้วนโอ้
อืมบ่ย่างอะไรเกิด
ยังหำไม่ยัง
แอมเอ้ยแอมเอ้ยน้องตื่นเด้อลูก
อะไรขึ้นบัดนี้
ตกใจคน
เช้าไม่นอนจะตื่นเช้าไหม
เออน้องนอนอันลูกนอนบ่เดี๋ยวนี้
ถึงเลย
นอนแคทแคทไปไล่ไก่ให้นี่ฮัมเขาสวนแล้วไปผู้ชาย
อืม
ไปไล่ได้ละไป
เขาอ้วน
ไปบังฮัม
ในสวนหาไอ้
หากะสิย้ายมานี่บ่หรือว่าแนวใด
โดยง่ายออกมาแล้วเกี่ยวเข่าวเด้
ไปไล่ไก่ก่อนเด้อมาไล่ไก่แล้วมากินหมักซีดีเด้อหำเด้อ
ไปไล่ไก่ให้แม่ก็ลูก
มาไว้เข้าปาดนี่
โอ้ยสามลพักแม่แอมเอ้ยไปไล่ให้แม่แน่
แอม
พู้
มาไปไล่ใกล้แล้วมากินมักซิดีไว้
กกบ่ผู้แอมนะ
บ่อ้ายไปลิ้นเด้
บ่ผู้ที่สอง
อืม
อืมเซาปลูกหรือว่าผักหรือว่าโจะก่อนหรือจั่งใด
เจอะก่อนถ้ามันใหญ่แล้วสิบ่งเอาก่อน
อืม มันจั่งกินบ่ทันเนาะ
เลย
แบบว่าถ้าว่าเราสิปลูกดวเดียวมันก็
อืม
ห่วยว่ามันใหญ่สิกินตัวใดตัวใดแล้วเจ้า
เลย
อันนี้แค่แน่ตัวนี้ใหญ่แล้วปลูกซ้อนเลยเนาะ
เลย
เบิ่งรถเบิดมื้อนะมื้อนี้เนาะเที่ยวเบิดมื้อ
แม่น มีแต่รถมื้อนี้
รถลายมื้อนี้รถลายเป็นพิเศษมื้อนี้
สาวแก้ว สาวอ้วนเลาว่าเจ้าไปบ่ฮอดบุญเลาว่าบ่
ไปข้าวเดียวบ่
จะลงฮอดบ่ทางธาตุ
บ่จักทางท่า
บ่เห็นฮอดทาด
โอ้ฉันพอ
เลาว่าบ่มีคนขาย
แม่นแหละจะไปลงไปทางนะ
เอาทางไหนทางธาตุน่ะ
ลุ่มเด้ทางลุ่ม
มีหลายบ่เลี้ยวอีหลีเนาะ
เข้าไปหาแล้วก็เลาะลงยาวๆไปหา
เฮาเฮาเฮาไปซี่แล้วเฮาเห็นวัดแล้วเฮาลงครัวโดยซ้าย
ไปทางนี้
ไปฮอดอยู่ไดหากบ่เห็นธาตุหากแต่ว่าเห็นแต่วงดนตรีเขาตั้งไว้
หลายบ่ทาดนี่ว่ามีทาดทาดเดียวอ๋อแสดงว่าบ่ได้
สอง
อืม
สังเกตเนาะ
บ่ได้บ่รู้เนาะมีอยู่วงดนตรีเขาตั้งไว้
เลย
แล้วก็คน
อืมก็ใกล้กันหั้นแหละ
อืมคนกำลังอ่าตั้งร้าน
ก็ฮอดแล้วมันหักคนยังบ่หลายเด้
อืม
เฮาบ่รู้ฮอดวัดหั้นแหละเนาะ
ฮอดนั่นแหละ
เลยฮอด
ฮอดวัด
ฮอดวัดอะแสดงว่าจุดนั้นน่ะเนาะจุดเริ่มต้น
เลย
โดยแม่
อ่าเฮาบ่รู้เด้
ใช่ว่าน้องลูกปลาว่ามื้ออื่นว่าซั่นบ่แม่นบ่
คือว่าสาวแก้วข้อยก็เห็นคนขายกำลังแก่ไปเห็นบ่
แม่นสองมื้อสองคืน
แม่น
อืม
มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นมื้ออื่นมื้อสุดท้าย
คือกับบ้านเราแหละเนาะอ๋องาน
แม่น
มื้อนี้มื้อสีผึ้งสีเทียนว่าซั่นซะ
เลย
แม่นคือกันกับบ้านเฮาแหละ
มือกะเกียม
หากแต่ว่าข้อยว่าสิคึกคื้นกว่าทางบ้านเฮา
มันเป็นจั่งใดน่ะ
เป็นจั่งใด
มีแต่ร้านนำวงข้อยไปกินมีแต่ตู้
โอ้ มีแต่รำวง
แม่น มีแต่ตู้ตั้งหลายซ้ำ
ต้อนรับบ่คนเฮือนใกล้เนาะ
เลย
ส่วนหลายนำนำบ้านถึงว่าจะเป็นบ้านน้อยแต่ว่าแบบส่วนหลายทางบ้านอื่นมาลิ้นเนาะ
โดย
เลย
มันมัน
แม่
มันจะเป็นเลย
ติดถนนใหญ่
เลย
มันแคมทางถนนแน่เนาะ
อืม บ้านอื่นได้เข้ามาหลายเนาะแต่ละปีก็
เลยแต่บ้านอื่น
อืม
อันนี้นี่คืออานี่บัดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนำกันบ่
โดยเฮ็ดนำกัน
อืม
แต่ว่าข้าวน้ำก็บ่พอกินแหละยามนั้นก็ซื้อกินไผกินมัน
ซื้อกินไผกินมัน เอ้า
มันบ่กุ้มกินได้ออกเรือนแล้วเด้ก็บ่ได้กินนำพ่อ
ถ้าออกเฮือนเด้เราก็ออกอยู่ผู้เดียวเรา
โอ้เจ้าออกเรือนหากแต่ว่าเจ้าน่ะยังเฮ็ดนานำเพิ่น
แม่ โดย
อืม
เฮ็ดเฮ็ดนาปันเอาข้าวปันกันเนาะแต่ว่านอนคนละเรือน
บ่ บ่เพิ่นบ่ได้ปันให้ดอก
กินนำกัน
เอ้า
กินนำกัน
กินนำกันหมด
หมดแล้วก็
เวลาเบิดแหละจกถุงไผจกมันซื้อกินเข้า
เออโดย
เลย
ครอบครัวไผครอบครัวมัน
อืมแปลว่าตอน
แม่
อ๋อ
นี้คันข้าวยังบ่เบิดนี่เบิดเอาไปสี
โดย
อืม
โอ้ยังสามัคคีกันบัดนี้พอเขาเบิดแล้วจกถุงไผถุงมันเตรียมโลดเนาะ
จกถุงไผถุงมัน
แม่นแต่สะอ้วนนี่นะมันออกมาแล้วอีก
เลย
เฮ็ดนานี่เฮ็ดเองบัดนี้
โดยเฮ็ดเอง
อันนี้เจ้านี่บัดสิเฮ็ดนาผัดบ่มีรถเนาะ
บ่มีรถ
เพิ่นยังบ่ได้แบ่งให้บ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นยังบ่ได้แบ่ง
เพิ่นบ่ได้ให้เด้น้องนะเพิ่นให้ แต่ดินอยู่
โอ
นาเพิ่นบ่ให้เอื้อยน้องหลายเด้
้ เอ้า
เพิ่นไว้
บัดสะอ้วนคือได้หน้าซะ
ได้แล้ว
ข้อยลูกหลาย
เออ
โอ้สะอ้วนลูกหลายย้านเพิ่นย้านพออยู่พอกินปันให้
โดย
โดยพออยู่พอกินโดย
ผู้นี้ก่อนผู้ลูกหลายเนาะ
โดย
อืมผู้ใดลูกหลายได้หน้าไอ้เนาะ
โดย
เออบ่แม่นกับหน้าเพิ่นก็น้อยแน่เนาะ
โดยแม่น
จักสิให้ผู้ใดเนาะ
สิให้ผู้ใดลูกหลานเพิ่นแหน่เด้หลายคนแหน่
แม่น
แม่นอยู่
อืม
ผู้ชายแหน่
แต่ว่าข้อยออกก่อนข้อยก็ได้ก่อน
ผู้ออกก่อนแล้วได้นะ
โอ้สะอ้วนนี่ออกก่อนเจ้าเจ้าหาก
โดย
โดย
ออกปีนี้
โดยแม่น
โอ้แบบว่าผู้ใดออกเรือนก่อนให้เพิ่นฟ้าวปันให้
อืม
โดย
บัดสุดท้ายผู้บั้นปลายย้านบ่มีหยังเลยเนาะไผ
โดย
โดย
ออกก่อนได้ก่อนนี่
ทางบ้านเฮารถสิออกก่อนออกหลังก็ปานพร้อมกันเนาะ
อืม แม่น
แบ่งพร้อมกันเลย
อันนี้นะ
ก็บันนะก็เท่านี้
แบ่งใส่หัว คันแบ่งใส่หัวคนมันมันสิได้ผู้ละน้อยแล้วเพิ่นบ่แบ่ง
โอ
ปีหนึ่งน่ะ
ผู้
้
แต่
ใดอยู่นำแม่แล้วได้กิน
แต่ยังบ่ทันปันกันนี่ได้จักสอบข้าวน่ะ
ผู้ใดออก
อันนำพ่อ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
นำแม่ โอ้70ลูกแปดคนก็ฮ้วยผู้ละผู้ละสอบผู้ละไร่เด้อเนาะ
อืม
โดยบัดนี้ลูกหลานเด้บ่ได้ไล่แต่ผู้ใหญ่เด้
บ่ได้ไปทำการทำงานบ่หรือว่ายังน้อยอยู่บ่หลาน
อืม
ยังน้อยส่ำนี้นะนี่
ยังน้อย
โอ้คิดว่าเป็นบ่าวเป็นสาวนะ
ส่ำลูกข้อยหั้น
บ
บ่แล
่
แบบคือทางผัวสะอ้วนหั้นคันเพิ่นว่าปันบ่อนอยู่นี่ก็เลาบัดเหมาะบ่อนไร่นาเนาะ
โดย
มันเหมาะบ่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อนไร่นามันก็เลย อ่า ได้สถานที่คักพี่น้องเอ้ยอืมเราเฮ็ดตั้งให้นั่งอีกเลยโอ้
เฮ็ดตังให้คนนั่งก่อนแล้วว่ะ มานั่งโยกแยะจักว่าสิ
ว่าแต่เฮ็ดให้เราเฮ็ดให้เพิ่นนั่งเนาะแล้วเฮ็ดไว้ให้เราเมียเรากินข้าวนี่แหล้ว
มีแต่ข่อยนะนั่งอยู่ อ้าวตอกแล้วบ่สะอ้วนตัวนี้
ยังยังบ่มีเหล็กกระปู
อืม ต้องรอเหล็กตะปูก่อนแต่ว่าอัน
โดย
จักปีจะอ้วนเจ้าบ่
โอ้คักได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
บ่จื้อ
บ่จื้อ
โดย
อันอันทางล่าง
ประมาณ 20ปลายนี่แหละ
อืม25 26บ่
บ่
โอ้
ใบไว้รอด
สิประมาณน้องและน้องของน้อง
บ่ฮอด
ของกินนี่ต้องไว้เทิงเด้อไว้ไว้ติบข้าว
เพิ่นเป็นน้อง
น้องเจ้า
เออติบข้าวยังว่าเฮาไว้เทิงหรือว่าห้อยไว้เนาะ
โดยเพิ่นสิประมาณ 21 22นี่แหละ
อืม ถ้าว่าวางไว้นี่ห้วยแบ้มันสิโอ้
แสดงว่าสะอ้วนนี่ก็แต่งงานแต่อายุยังน้อยอยู่ซั้นเนาะ
คักแล้วเจ้า
โดย
ลูกสามแล้ว
อาอ่าสบายดีเด้อบ่โหดเด้อ
บ่ว่าโหดบ่
โอ้ย แม่น
บ่โหดบ่
บ่โหดน่ะเห็นยิ้มตลอด
ผิดคิวแล้วฉันเนาะเจ้าเนาะ
อืมบ่ได้บ่ได้สมชื่อปานใดเด้อเพิ่นน่ะเด้อ
เว้าได้ล่ะจับอันว่าค้อนตีครับระวังเราไล่เด้อ
อืม อาเรายิ้มตลอดล่ะวะ
ว้าผู้เนาะเขตไปไผมาเพิ่นไปลิ้นบุญอยู่ในบ้านบ่ว่าจั่งใด
บ่ สงสัยเขากำลังสิลั่งไปเนาะ
โดย
ข้อยไปบ่ถูกนะกินนี่นะ
เข้าอีกบ่
ตอนแลงสักหน่อยเจ้าจั่งเข้า
เจ้าแก้ว เข้าไปอีกบ่เข้าไปในบ้าน
หือ จังว่าเด้อถ้าถามเขา
น้องปลา
น้องปลาว่าสิพาไปอยู่ว่ะ
ไปเลาะเบิ่งแถวครัวนำนะ
อืม
อืม
ไปท่องเที่ยว
ข้อยอยากอันลองเสียงสีมีบ่เนาะ
หากสิมีแหล้วเนาะ
หึ
ไปเสี่ยงมึงได้อสีมันน่ะ
อืม
บาย
บ่ดี
กันที่หยัง
กันที่เจ็ด
อื
ขี้ฝุ่น
อืมขี้ฝุ่น
นะครับเอาคักปัญญาพี่น้องเอ้ย
แม่นผัวไปเฮ็ดงานจักผัวน่ะ
ผัวบ่ได้ไปเฮ็ดงานเมื่อบ้านแม่ย่าเพิ่นมีเวียกในเรือนเพิ่นเด้บ่ได้ค่อยไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานหยังเพิ่นก็บ่เป็นคนบ้านอื่นตัดอ้อยก็บ่พอได้นำหมู่
อืม เอ้า
ไป ไปตัดก็บ่ได้ซำหมู่
อ้าวบ่ได้ก็ใครก็บ่ไปเด้
พอแต่ เออพอแต่ได้ใช้หนี้หมู่แหล้ว
อืมหานยังใครอยู่ได้ห่ะ
หมู่ได้ร้อยหนึ่งเพิ่นได้เจ็ดแปดสิบ
เอาแล้วเรากันเนาะ
เออ
บ่เป็น
อืม
ไปทำเหือแห้งเฮาแหละเนาะ
เออ บ่
แม่น
แม่น
เป็นตัด
รอไป
เพราะว่าแรงแต่ละคนมันก็บ่ส่ำกันเนาะ
เพิ่นบ้านใดผัวน่ะ
บ้านโพนงามบ้านกลางโพนงาม
อืมกลางบนงามพุ้น
โอ้ลาวเทิง
เทิง อืมใส่ได้
หมูได้ร้อยเฮาได้เจ็ดแปดสิบก็สมควรแล้วยังบ่คล่องว่า
อยู่
เราบ่เคย เราว่าเราบ่เคย
เออบัดว่าคล่องตีนคล่องมือมันก็นั่นแหละ
แม่น
ไปอยู่ว่าสิไป ตอนนั้นก็ว่าสิไปก็ผู้ดีมีเวียกทั้งเฮือนผู้กับมือเฮือนแม่ย่ากลับมามีเวียกอีกแล้ว ให้ไปโทรให้เมื่อทั้งผัวทั้งเมีย โอ้ยข้อยบ่มีเงินข้อยบ่เมื่อนำเจ้าเด้อว่ะข้อยอายหมู่เมื่อผู้ขอตอบแทนเนาะทางอายเขาเจ้าบ่มีหยัง
อืม
โอ้เวียกผูกคอต่อแขน
โอ้เพิ่นเพิ่นป่วยเด้
โอ้
เออเพิ่นป่วยแล้วเพิ่นเซาแล้วเพิ่น
เออแล้วผูก
ผูกแขนให้สู่
ควรเนาะ
แขน
ขวัญรับขวัญให้
โดย
อืม
บัดตอนนั้นบัดแม่ย่าเป็นบ้านนี่อาอีกเอ้า
อืม
โดยบ่มีแหละ
เมื่อก่อนคือบ่เห็นคือบ่เห็นมาดิ้นนำสะอ้วนจักเทื่อ
ขึ้นไหมครับขึ้นไหม
เออน้องหากนมาวังหนึ่งนี่ได้
เออ
มีแต่ผู้เอื้อยอะไร
เห็นแต่ผู้เอื้อยเนาะสะอ้วน
โดย
โดยเพิ่น
มาดิ้นเรื่อยเนาะ
โดย
แล้วสิอุ้มลูกน้อยแล้วมาดิ้นเรื่อยผู้นั้นน่ะ
โดย
ผู้นี้บ่ค่อยเห็นเฮ้ย
เฮ้ยมันก็ดี
คิดว่าเอ้าคือบ่เห็นอุ้มลูกว่าซั่นหาเมื่อก่อนคือเห็นอุ้มลูกน้อย <laughs> ผู้นั้นก็อาคือกันบ่น้องอ้วน
อา
เอ
โอ้ยขอบใจหลายพี่น้องเอ้ยสิแม่นความคือข่อยเว้าอีหลีเด้
อ ป้าผู้เราเฮ็ดตั้งให้นั่ง
มาแต่น้อง
เออ
อืม
เต้นบัดใหญ่ตีนบัดน้อยเนาะ
แม่นๆ
เออโดยโดยขอบใจหลายๆ
โอ้ ผัวสะอ้วนนี่สร้างหลายอย่างอยู่ใดเนาะ
เลย
เฮ็ดตั้งเฮ็ดหยังมีหยังเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนำเรือนนำซาน แต่ว่าคนบ่ค่อยไปทางใด
แม่นบ่มักไปลิ้นไปหัว
บ่มักไปดิ้นไปหัวหั้งมักเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆมีหยังเก็บเฮ็ดเล็กๆน้อยๆพอผสมเล็กเก็บเล็กผสมน้อย
ถ้าอยู่บ่มักไปบ่ดินทางใดก็ยังว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเรือนในชานเนาะ
เลย บ่ไปลิ้นนะ
แม่น
เลย
ให้ผัวบ่ไปนอนกุดจูดอยู่เป็นแต่เอาเด้อเฮ้ย
เด้อ
โอ้ แต่ว่าไปหากินได้แล้วลูกเดะ
โอ้
แต่ว่ามักก็คือกันเนาะเพิ่นมักหาอยู่หากิน
แม่น มักหาอยู่หากินเพื่อลูกเพื่อเมีย
แต่ บ่มักลิ้นมักเที่ยวหั้นนะ
แม่นก็ดีคือกันเนาะฮ้วยเห็นว่ามักหากินหนาวก็บ่ไปคือกันได้เราอะ
บ่ได้ไปสองคืนแล้วบ่ได้ไปการ
อืม อืมมันลมเนาะกลางคืนมาบัดลม
แม่นไปการก็บ่ค่อยได้
อืมมันสิได้แนวใดมันแห้งเนาะเจ้าว่าบ่
แม่น
จักสิไปก้านหยัง
ฝนยังบ่ปีนี้ฝนยังบ่ทันตกเลยเดะตั้งแต่เลี้ยวข้าวเลี้ยวน้ำมานี่
แม่น
แม่น
ปกติเนาะเดือนหนึ่งฝนตก
ปกติมันตกแล้วจักเทื่อสองเทื่อเนาะ
ข้อยว่าข้อยไปเบิ่งมันบ่อนเขาขายทางนั้นน่ะไข่มดแดงตึงเนาะ
โดย อืม
เจ้า
ค่อย
ว่าบ่มีไข่เขาว่าเขาไปต่อยทางใดวะ
เออ แบบทั้งเข้าไปทางไกลเด้
โอ
แต่ว่าไอ้รังที่คนยังบ่ค่อยแย่เนาะมันก็
้
โดย
สิตึงแต่หั้นรังที่
อืม
ถ้าว่า
ต้องด้วยกระจอใหม่มันก็สิบ่ใหญ่เดะ
โดย
สิบ่มีเลย
แถวใกล้นี่มันบ่มี
เอื้อยต้อเราไปหาต่อยวานนี่นะได้กระตาเปล่ามา
เออแม่นแหละมันบ่มีแถวนี้
อืม
อืม
เฮ็ดเฮ็ด
แม่นความสัตว์อ่าอ้วนว่าบ่มีอยู่ใดบัดบัดข้อยไปเบิ่งทางเขาขายทางนั้นน่ะป๊า
โดย แบบเขาไปทางพู้นห้วยตะบองห้วยยาง
เพราะว่า ห้วยตะบอง
โดย
ทางใดห้วยตะบอง
บ้านห้วยตะบองบ่
บ่ไปทางน่ะ
ทางนาแพกน้อยก็ได้
ไปแพกน้อย
โอ
ทางนาแขก
ใกล้
้
ใหญ่
โดย
โดย
แสดงว่าความครัวเป็นนั่นแม่นนะแผงน้อย
แม่น
อืมอ้าวไปเอ้าเอาแล้วว่าไปขายแต่เก่าไผสิไปหาน่ะ
เออผัวข้อย
โอ้ผัวเพิ่นนี่
ต่อยไข่มดแดงกับเจ้าบ่
เรามีครัวเนาะ
โอ้
ผัวเพิ่นเซียนหาบัดเมียไปหาบ่เห็นไข่มดแดง
โดย โดย
เข้าใจแล้วบัดนี้
แต่ว่าหากเจ้าเคยขายอยู่ไข่มดแดงหากแต่ว่าผัวไปหา
เคย มีแต่ผัว
เออผัวเป็นคนหาเมียเป็นคนขายนั่น
อืม
โดยยามเฮ็ดก็คือกัน
เขาว่าคู่สร้างคู่สมแหล้วเนาะช่วยกันทำมา
ยามเฮ็ดก็มีแต่
ดีแหละ
หากิน
ผัว
เราเป็นคนขายดีกว่าเจ้าหาแล้วให้เจ้าขายหรือบ่
ปาโต เจ้าคือมาลุแท้เนาะแต่เก่าเมียนะไปหาเนาะ
แสดงว่าเราทำถูกแล้วซะเนาะผัวหาเมียขาย
อืม
ช่วยกัน
ต่อยไข่มดแดงก็เป็นเจ้าเนาะเออ
บ่เคยเข้าป่า
ช่วยเมียไป
<laughs> ไปแต่ทาง
เนาะคือว่าแล้วเมียเราบัดยังลูกเด้
บ่ผัวเราแพงเนาะผัวเราย้านมดแดงครบเด้
โดย เออ
แม่นแหล้วเนาะ
เออ
โอ้เจ้าเบาโหดเอ้ยเจ้าเห็นเมียขับป้าได้ยามนี้นี่ขี่ม้าขี่กาวลายเขาปั้มเมียเจ้าเห็นที่ไหนดีแล้วเจะไป
ก็เหยาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ้าเจ้าเสียงเพลงมาแล้วบัดนี้เสียงแก้วเอ้ยข่อยสิปลุกว่าเจ้าแล้วบัดนี้
เออ เอาม่วนนำกัน
วุ่นแห
FC ก็ม่วนนำกันเด้
ม่วนที่จะคนรำคาญนั่นแหล้ว
แบบว่าคือทางสะอ้วนนี่ แบบว่าคันสิไปมันยากลูกยากเต้าเนาะ
โดย
อ่า ลูกมันยังน้อย ไปลูกมันให้
เนาะ
ทางผัวมันยั่วบ่เป็นบัดนี้
แม่น
บ่เป็นญ้อนหยังนมมันอยู่นำแม่อ่า
เมียไปบัด
ผู้นี้บ่ผู้น้อยอะ
เมียไปบัดเอานมไปนำเนาะมันยาก
บ่นอน
เออ ลูกอาเพิ่นนี้
เด้
โดย
เออ
นอนอยู่ห่มพู้น
ที่ได้เนาะมาเป็นครั้งแรกคือว่าบ่จักหน้าจักหลัง
แบบมันก็เลยมีแต่ อ่าผัวไปหา แบบหน่อไม้หน่อมันก็ผัวไปหาแล้วเจ้าไปขายบัดลูกเลยซะไผเอาบัดเจ้าไปขายน่ะ
ไปอุ้มไป
อุ้มไปนำ
โดย
คือว่ามันเลาะกลางบ้านมันง่ายบ่เข้าปลาอยู่ว่าเนาะ
อืม ไปขายนี่ไปเลาะกลางบ้านบ่
โดย บ่ไปขายอยู่ทาง
โอ้ขายอยู่แคมทาง
ไปนั่งบางมื้อก็บ่ได้ขาย บางมื้อก็ได้ขาย
คันบ่ได้ขายเฮ็ดไดเอามา
เอามาไว้กิน
แบบว่าเพิ่นต่อเด้คันเพิ่นต่อเราบัดบ่รุดก็เลยบ่ได้ขาย
โดย บ่ได้ขายแบบ
เจ้าคือบ่รุดไปโลด
บ่บางเทื่อก็เขาเจ้าหลุดก่อนแล้วเพิ่นก็ไปเอาตรงนั้น
อืมบัดต่อนำเจ้าเจ้าบ่ทันได้รุด
โดย
ต่อเลยรุดเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
บางเทื่อก็
เฮามันจั่งได้ขายง่ายเดะบ่แม่นเว้า
เรา เราไปใหม่เราก็คิดว่าบางเทื่อมีคนมาซื้อเนาะบางเทื่อเรา
โดย
เราโกงไว้ยังบ่มีเบิดคนเลยเลยเราก็บ่รู้เนาะ
แบบบางเทื่อก็มันคนหลายอีหลี
อืม อืม
เราก็อยากโกงก่อนเนาะให้มันได้ราคา
โดย
ไปนี่เราต้องเว้ากันว่าว่าขายเท่านี้เด้อเท่านี้เด้อสิ
โดยกองเท่านั้นเท่านี้นะ
อืม หมู่บอกอีก
โดย
โอ้ย้านว่าเราไปบัดหมู่ขายซาว
หมู่บางเทื่อหมู่ว่าอย่าหลุดเด้อ เจ้าก็บ่หลุดแล้วหมู่บ่พาหลุดเด้
แม่นแหล้วเนาะของแนวหมู่อยากให้ได้
อืม
โดย
ราคาเดียวเด้
แม่น
โอ้ยข้อยอยากเบิดไวรุดแล้วข้อยนี่
มันหลุดหมู่บัดง่ายเนาะ
โดย
อืม
ยากเนาะเพื่อไปหาเพื่อสิได้ไปขายอีกเพื่อสิได้ขายอีก
แม่นนั่งแต่เช้าจนค่ำบางมื้อ
อื
เออ
ไปขาย
ม
แค่ไหนจะตัดอ้อยเท่านั้นแหละตัดเอาตัดเอาโลด
แม่น
บางมื้อนั่งนี่ก็ อ่า หมู่เราสิรุดเนาะเราอยากรุดเนาะแต่หมู่บัดบ่ให้เรารุด
โดย
ฮ้วยคันข้อยนี่ โอ๊ยรุดได้จักเทื่อบ่มีเงินแล้วบัดนี้
โอ้ยจนผิดกันพู้นแหละขายเครื่องก็
เออ
ผิดกันแบบเฮาหลุดนี่แหละ
หมู่แบบมีแต่โกงเนาะ
อืม
หมู่หมู่บัดขายแพงเฮาบัดบ่ขายแพงเด้
ให้หมู่เพิ่นเหมือนพอมีเงินใช้เนาะเพิ่นก็ขายแพงได้แหละ
เห็นบ่ทางบ้านนาเนาะสาวแก้วราคาเดียวหมด
อืม แม่นบ่ได้รุดอีก
แม่น
อืมจำพอ
ย้านแบบคือสาวอ้วนเว้าแหละเนาะ
แม่นเพิ่นเว้ากันเนาะ
โดย
อ้าโธ่บักน้อยขับรถไฟใส่หมวกกันน็อก
จำที่แท้แม่นเพิ่นเว้ากันเนาะไว้ว่ารุดบ่จั่งซี้นะ
แม่น
แต่ว่าอ่าถ้าเป็นเขียดน้อยเขียดคำน่ะพอกินเด้อ
แม่น
ข้อยเห็นเมื่อวานนี้
ทางใดน่ะ
อยู่นี่เนาะสวนเนาะอยู่ห่มห่มกกหยัง
โดย ห่มจิก
ห่มกกจิก มีแต่เขียดคำ
อืม ใครอยู่ช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะ
แม่น
ถ้าฝนตกมันสิแข็ง
ข้อยเห็นเมื่อวานนี้ก็ธรรมดาอยู่ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาทางใด
แซ่บอยู่เขียดคำเนาะ
แม่น
สงสัยไปก้านทางห้วยพู้นแหละ
โดย
แต่ว่าไข่มดแดงแม่นความจะอ้วนอยู่เดะเราต่อว่า15บ่เพิ่นขาย20บ่เบิดแม่ค้าน่ะ
แม่นเพราะว่าเว้ากันน่ะเด้เนาะ
แม่น เฮาเว้ากัน ถ้าไปหลุดก็ผิดกันละ
อืมเชื่อสาวอ้วนอยู่
อืมเถียงกันเลยเด้อเนาะ
โอ้ยก็แม่น
โดย
เจ้ารุดให้หยังของข้อยบ่ได้ขายว่าติ
ข้อยอยากขายนี่ก็สิ ลักกระซิบอันบอกกันนะว่า
โดย
ผู้คนมาซื้อนั่นแหละ
เจ้ายก
โดย
อืม
ตัวอย่างนำร้านค้าตลาดเสาเสาแก้วคือเราไปซื้อของเขาบอกว่าร้านนั้นลดได้เขาถามได้ไหมคะว่าร้านใดลดเขา
แม่น
เขาสิไปบอกเด้เขาสิไปเว้ากันเอง
อืม แม่นๆ อันนี้ลองเบิ่งถ้าเราไปพ้อเห็นสะอ้วนขายนี่คันเรารุดให้เราก็สิว่าเราอีกแหล้วเนาะ
แม่ โดย
เราก็ว่าอ้าวเราเคยซื้อนำประจำว่าซี้
โดย
อืม
เฮาก็บ่ว่าบ่ได้ลดให้ เฮาสะอ้วน
โดย
ตัวขายเช้าก็ซื้อเช้าหั้นแหล้วเออมันสิยากมันจัง
เออ แต่มื้อนี้ข้อยไปมื้อเช้านี่ว่าสิมาลัดแมงแคงบ่เห็น เดี๋ยวเขาไปสวยบ่
ใช่
พวกขายนี่จักโมงเขาไป
ลูกเพิ่นกินเข้าปาก
ประมาณ 8โมง9โมง
บ่ได้มาเช้านี้คือสวยอยู่
สายบ่
บ่เห็นคนเลยข้อยมาจักโมง10โมงบ่
เออ จังว่า
มาฮอดมื้อเช้านี่
ข้อยก็บ่มีฮอดโมงสิเบิ่ง
10โมง แต่ว่าบ่เห็นคนเขาว่าเขาเตรียมบุญบ่ว่าซั่น
บ่มื้อนี้เขาแฮ่งหลั่งมาขายเดะเพราะว่าหาเงินไว้เล่นบุญ
โอ้ซั่นบ่
โดย
ฮะสักจักหน่อยสิออกไปเบิ่ง <laughs> อาโอเคซั้นเนาะไปเบิ่งทางผัวเพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปฉันข่อยเคยไปเบิ่งคือกันว่าเราเฮ็ดหยังเนาะ
โดย อ่ะสบายดีเด้อสะอ้วนเด้
สบายด
สบายดีเด้อีเจ้าอ้วน
อ สบายดีเด้อทาง
สบายดี
กับอาเพิ่นเนาะ
อาเด้ ออ่ะสบายดีพวกละ
ถูยากแล้ว
สบาย
ตัวยาดู
บ่อยู่บ่เช้าแท้บ่
นำมือไว้
ป๋าเป็นตะกินอันนี้ป๋า
ไว้
บางคนใช้กลัวเนาะ
ตอนนี้นะบาต้าให้มาเฮ็ดเตาอยู่นี่บัด
อืม โอ้ดิบ่บ่หนึ่งข้าวเจ้าน่ะสะอ้วนอืมเอ้าส่งสิใหญ่กว่าหม้อหนึ่งแท้บ่
นี่ตัก ลองมึงกว่าจะเอามาหนึ่งมาจับใส่เบิ่งดูหั่น
อืมใหญ่กว่าได้นี่นะเนาะ
โอ้เพิ่นหากะเฮ็ดนี่
แม่น
ยังบ่ทันใช้บ่
ทันได้ใช้ซ้ำต้องเฮ็ดใหม่เฮ็ดฮู้น้อยกว่าเฮ็ดอันบ่อนนี่น่ะน้อยกว่านี้เด้ออ่าน้องโหดเด้อบ่น้องออดนี่ๆเอาอันนี้นะมันอันนั้นโพดเด้พอดีอยู่เนาะแต่ว่ามันอยากอันนั้นแหน่นิดนึงอืมคักแล้วมันพอดียามลม มันยังสิเฮ็ดหยังบัดนี้น่ะ
เฮ็ดไม้ใส่ทั้งข้างอันนี้
โอ้สิเดียนข้างบัดนี้แอ้มอืมโดยโดยอาสาให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยบ่รบกวนเวลาเพิ่นเสียงตู้เพิ่นแฮ่งดังขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยทางอ่าน้องโหดเพิ่นก็เพิ่นสิมาแอ้มผานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านห้างกำลังสิเฮ็ดห้างเฮ็ดอ่าอ่าเฮ็ดห้างใช้เมียนถ้วยเมียนบ่วงพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนจบแต่ก็บอกคำโฆษณาเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี.